ตรา สี่สิบ จ่ายเงินสมทบเต็ม สามารถขอคืนเงินส่วนต่างได้แล้ววันนี้ ก่อนจะไปฟัง อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การตนมาตรา สี่สิบ จากสำนักงานประกันสังคม วันนี้สามารถขอคืนเงินส่วนต่างได้แล้วทางไปรษณีย์ โดยนางสาวลัดดาแซ่ลี รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ได้ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนในอัตราเดิมในงวดเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้าประกาศกฎกระทรวงลดอัตราเงินสมทบออก ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินส่วนต่างของเงินสมทบที่ชำระคืนเต็มจำนวนได้ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มการขอรับเงินคืนในเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช พร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ของผู้ประกันตนได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารออมสิน โดยนำส่งเอกสารทางไปรษณีย์มายังสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่ จังหวัด สาขา โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมด้วยตนเอง ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ประกันตนตามที่แจ้งไว้ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าจากการลดเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เหลือร้อยละ หกสิบ ของเงินสมทบ ระยะเวลา หก เดือน ในงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตน ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถจ่ายเงินสมทบอัตราใหม่ สามทางเลือกได้แล้ว ทางเลือกที่หนึ่ง จ่ายสมทบ สี่สิบสอง บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สอง จ่ายสมทบ หกสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่สาม จ่ายสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน ส่วนกรณีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ขาดส่งเงินสมทบไปก่อนหน้านี้ ไม่ได้เป็นผลให้สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแต่อย่างใด แต่จะกระทบกับเกณฑ์การรับสิทธิประโยชน์ความคุ้มครอง ดังนั้นผู้ประกันตนยังสามารถกลับมาจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ และขอให้จ่ายเงินสมทบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาสิทธิความคุ้มครองเช่น กรณีการประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และเสียชีวิต ขอบคุณข้อมูลจากเพจอีจัน รู้กระแสข่าวสารดีๆแบบนี้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ